ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel พร้อมคืนสังเวียนมฤตยูดำไมค์ไทสัน อดีตราชากำปั้นโลกในวัย ห้าสิบสี่ ปี ทำเอาแฟนกำปั้นอึ้งกันเป็นแถวสำหรับมฤตยูดำไมค์ไทสัน อดีตกำปั้นแชมป์โลก รุ่นเฮฟวีเวท สาม สถาบันที่ประกาศเตรียมหวนคืนสังเวียนอีกครั้งด้วยวัย ห้าสิบสี่ ปี ในไฟต์พิเศษที่จะพบกับซุปเปอร์แมนลอยโจนส์จูเนียร์อดีตโคตรมวยแชมป์โลก สี่ รุ่น กำปั้นวัย ห้าสิบเอ็ด ปี ที่เคยได้รับการยกย่องว่าดีที่สุดในโลกในช่วงยุค เก้าสิบ จาก The Ring โดยล่าสุด อดีตราชากำปั้นโลกรุ่นยักษ์อวดสภาพร่างกายสุดฟิตเต็มไปด้วยมัดกล้าม ก่อนการชกในอีก สิบ วันข้างหน้า หลังฝึกหนักกับราฟาเอล คอร์เดโล โค้ชผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ เอ็ม เอ็ม เอ มาเรียกความฟิตเข้ายิมฝึกซ้อมฟิตร่างกาย ตั้งแต่เมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็อย่างที่เห็นกันก็คือ เจ้าของแชมป์เฮฟวีเวทที่อายุน้อยที่สุดตลอดกาลสามารถกลับมามีสภาพร่างกายที่ฟิตเต็มถังอีกครั้งได้อย่างเหลือเชื่อ และเชื่อเลยว่าเกมการชกจะออกมาสนุกอย่างแน่นอน สำหรับการชกพิเศษครั้งนี้จะมาในกติกามวยสากล กำหนดการชกแบบ แปด ยกที่ Staples Center ในลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกาในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ โดยมีวัตถุประสงค์คือหาเงินไปช่วยเหลือองค์กรการกุศล